สวัสดีครับชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับ โอเคมาอยู่กับผมเช่นเคยกับ MIE TV นะครับ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปแบบทีๆหน่อยนะเผื่อแบบมีแฟนคลับมาคิดถึงเนาะโอเค วิธีสมัครแล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วก็กดสีส้ม เห็นไหม แล้วก็ใส่ข้างบนก็ใส่ password ข้างล่างก็ใส่ไอ้ หรือจะใส่ตามเขาก็ได้ครับ หรือเราจะเปลี่ยนก็ได้ข้างล่างก็เป็นรหัสผ่านนะครับ ง่ายๆครับแค่นี้จบโอเค ผมสมัครแล้ว เซิร์ฟ1เซิร์ฟ2เข้าไม่ได้นะครับเข้าได้แต่เซิร์ฟ1นะครับเว้ยเซิร์ฟ3เซิร์ฟ2เข้าไม่ได้นะครับเข้าได้แต่เซิร์ฟ1เนาะ ไม่รู้มันเป็นอะไรมันขึ้น999ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เห็นเขาบอกว่าแจกปีกทองหรือเปล่าเซิร์ฟนี้ผมเลยขอจัดหน่อยขอจัดหน่อยพี่น้องชาวไทย Facebook ทุกYouTube ทุกคนนะครับ ผมขอจัดหน่อยเด้อ ช่วงนี้บ่ได้ลงคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจโอ้สัตว์ยังคือโหดแท้วะโอ้สัตว์เลี้ยงคือมาโหดคักแน่แท้อีหลีดอ ว้าวว้าวฟุตไวไฟฟฟิบเลยนี่ไงนี่ไงปีก ฟุตไวไฟกระฟิบเลยบอกเลยว่าแจ่มมากแจ่มมาก โอ้โหดูเพชรเขาให้ มันก็ไม่หลายเถอะเนาะอันนี้ VIP อันนี้ได้เป็น VIP นะครับผมว่า บึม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  ใช่ VIP หรือเปล่า VIP 12 จ้าเมื่อกี้ VIP เนาะ สุดยอดครับสุดยอดชุดใหญ่ไฟกระพริบ อันนี้มันอะไรครับดูแกะดูก่อนแกะเลยผมนี่สายแกะอย่างเดียวเฮ้ยแกะไม่ได้ ไม่รู้มันทำไมถึงแกะไม่ได้นะครับ มีอาวุธให้นะครับนี่มีปีกแจม ใส่เอ้าทำไมถึงใส่ไม่ได้อะ เราต้องไปใส่ปีกก่อนเนาะ เอ้ยมันเป็นอะไร เอ้าทำไมมันขึ้นอย่างนี้นะ ผมงงเลยครับเอาเด้งออก เอาที่สบายใจแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค เอาที่ท่านสบายใจเนาะผมก็ไม่ขัดข้องเนาะ ก็อินดี้เนาะจ๊ะเพราะว่าหลายคนอาจจะตามหาเซิร์ฟนี้อยู่แหละเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟที่แจ่ม เรามาดูอันนี้กันเนาะ เป็น VIP 12 เนาะ ก็มีชุดอาวุธแจกนะครับ แล้วก็มีปีกเทพแจกเนาะ เพชรล็อกทำไมเขาให้เยอะจังเลย
ว่านี่แม่นุ่นเขา เขาเก็บขึ้นไป
เพียบเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปีกมันไปดูตรงไหน นี่ไงครับปีก วึบ โอ้โห สวยมากครับ
ไม่เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยน
สุดยอดครับ
แต่
ปีก อลังการจริงๆ เอ๊ะ ทำไมมันเดินอย่างนี้ อีกไฟมาอะไรกัน โอเคครับ บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ กดติดตาม Subscribe กันด้วย